ก็มาหมายนี้นะหมายเดิม หมายเดิมของเราตอนนี้ยากขึ้นสูงมากเพื่อนๆเดินยากมาก เอามาดูเหยื่อแรกนะเพื่อนๆตั้งทุ่นประมาณหนึ่งศอกนะ อ่ะลงไปตอดเลยเนี่ย โดนเลยนะเพื่อนมานะเพื่อน โอ้ย โอ้ยเพื่อน วัดแรงเลยปลาบินขึ้นต้นไม้เลย โดนเลยนะเพื่อน โดนนะอุ้ยบินเลยนะเพื่อนเพื่อน โดนนะฮะ โดนนะเพื่อนโอ้ยไซส์ใหญ่ โอ้ยปลาบินด้วยเพื่อนๆโอ้โห หมดเถอะหมดเถอะนะ อุ้ยขาดนะเพื่อนเรียบร้อย อุ้ย อุ้ย ขาดนะเพื่อนเรียบร้อย โอ้ยนี่ตัวผู้มาแล้วนะเพื่อน ลงไปฟิกินเลย นี่กดค้างแบบนี้โดนเนี่ยโอ้ใหญ่จริงฝ่ามือ ม่วงแอเลยครึ่งถังเลยนะเพื่อนผมว่ามีสามสิบแน่นอนเดี๋ยวกลับบ้านไปผมไปนับให้ดูนะ เอาละครับเพื่อนกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมอีกแล้วช่อง The Bas Fishing On Tour นะ ช่องนี้ไม่ได้มีแค่ตกปลานะครับผม วันนี้ก็มาออกหมาย ตามหาเสบียงอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อวานนี้วันเสาร์ผมได้ไปทำโอทีวันเสาร์นะ
Okay.
ผมก็เลย ไม่ได้ออกมาตกปลาวันนี้นอนตื่นสายนะ วันนี้ก็ออกมาประมาณช่วงสี่โมงเย็นแล้วแดดเริ่มอ่อนแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมืดช้านะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ วันนี้ก็ออกมาหาเสบียง ก็เลยว่าจะหา ปลาบูกิวไปทำปลาแดดเดี่ยวซะหน่อยนะเพื่อน ก็มาหมายนี้นะหมายเดิม หมายเดิมของเราตอนนี้ยากขึ้นสูงมากเพื่อนๆเดินยากมาก ไม่รู้ว่า เขาจะมาตัดอีกหรือเปล่านะ เหนื่อยนะ <laughs> เดินนี่เฉยก็เหนื่อยแล้ว นะเดี๋ยวเรามาลองดู หมายประจำของเรานะ โอ้วันนี้จะโดนปลาคาร์ฟอีกไหมเนี่ยปลาคาร์ฟเข้า เดี๋ยวจะมีแต้มมีตัวไงก็ไปติดตามรับชมกันนะเพื่อนๆ ไปดูเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆก็มาดูชุดอุปกรณ์ที่ผมเอามาวันนี้นะเพื่อนๆก็เป็น ชุดสปิวของผมหรือว่าชุด ยู แอล ของผมนั่นเองนะฮะ ก็เป็นอาบูกาเซีย Salty Field นะฮะ weight หนึ่งจุดห้าขีดสี่นะฮะแล้วก็ Daiwa Rev Rod นะครับผมใส่สายไนลอนมาเบอร์สองผมไม่รู้ว่ากี่ปอนด์ เขียนไปเบอร์สองนะฮะ ก็จะมีแต้มมีตัวไงก็มารับชมกันวันนี้ก็มาสปิวนะเพื่อนๆอึ อู้เบ็ดหมานอีกแล้ว นี่ฮะก็ใช้ ชุดทุ่นจิ๋วของเราสปิวทุ่นจิ๋วน้อยๆของเรานะ ที่จริงมันเป็นทุ่นของ tanago นะเพื่อนๆ tanago ผมก็เอามาวันนี้แต่ว่าขอใช้นี่ก่อน เพราะว่า ตรงที่เราจะหย่อนไปมันค่อนข้างไกลนะ tanago มันสั้นนะเพื่อน ก็นะฮะเดี๋ยวมีแต้มมีตัวเองก็มารับชมกันเพื่อนๆ เอามาดูเหยื่อแรกนะเพื่อนตั้งทุ่นประมาณหนึ่งศอกนะ ตรงนี้น้ำไม่ค่อยลึกนะฮะ ผมบอกเลยว่าเหยื่อแรกมีลุ้นเสมอ อ่ะลงไปตอดเลยเนี่ย โดนเลยนะเพื่อน โอ้กินลึกนะฮะ นี่ฮะปลาตัวแรกของเรานะเพื่อน กินลึกอยู่แต่ก็ปลดได้นะเพื่อน นะฮะแต้มแรกมาแล้วนะสวยๆนะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม อุ้ยมีตัวตามมานะเพื่อน โอ้ย โอ้ยเพื่อน วัดแรงเกินปลาบินขึ้นต้นไม้เลย โอ้ย โอ้ยเพื่อน วัดแรงเกิน ปลาบินขึ้นต้นไม้เลยตกใจนะ ตกใจนะเพื่อนไม่ใช่อะไร ลงไปแล้วมันลากเลยนะ นี่นะ บินขึ้นต้นไม้เลยนะ ปลาตัวที่สองของเรานะ ก็ไซส์ก็ทอดนะ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะเพื่อน เพื่อน แต้มที่สองไปแล้วนะ เรามาดูแต้มที่สามกันอยู่ในใกล้นี่แหละ โดนเลยนะเพื่อน อุ้ยตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ อุ้ยกินลึกอีกแล้วเนี่ยอย่าดิ้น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 เดี๋ยวเลือดออก ไซส์ใหญ่นะตัวผู้แล้วตัวนี้
Okay.
อ่ะเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ มาเพื่อนๆมาดูตอน ปลาตัวเมื่อกี้ก็ตัวที่สามนะ โดนนะฮะโอ้บอกเลยโคตรฮอต อ่าฮะ นี่ฮะ ตัวที่สามตัวที่สี่นะ โดนนะอุ้ยบินเลยนะเพื่อนเพื่อน โดนนะอุ้ยบินเลยนะเพื่อนเพื่อนบินเลยนะเพื่อนเพื่อน ปลดออโต้นะ นี่นะโอ้โหไซส์ใหญ่เพื่อน ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ เก็บปลาก่อน ผมไม่ดับกล้องแล้วกัน ต่อกันยาวๆนะเพื่อน ก่อนฟ้าจะมืดวันนี้เหมือนฝนจะตกด้วยนะ โอ้ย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  ทิ้งลงไปยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอุ้ยไซส์ใหญ่นะเพื่อน นี่นะติดขอบปาก ตัวผู้นะตัวนี้ ถ้าท้องส้มๆแบบนี้ตัวผู้นะ ตัวเมียมันจะไม่มีสีนะเพื่อน คือหย่อนลงมันเห็นอะไรตกลงก็คือมันกินเลยนะ มา โดนนะเพื่อนอู้ยไซส์ใหญ่ ดึงเบรกออกได้นี่ไซส์ใหญ่นะนี่นะ ขอบปากนะอู้ไซส์ฝ่ามือนะเพื่อน โอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่มากเพื่อน โอ้ ไม่เคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เคยได้อยู่ครั้งหนึ่ง ตัวเดียว อ่ะนะฮะปลดได้แล้วนะโอ้ตัวใหญ่มาก สาเหตุที่ผมบอกว่า ไม้แรกมีลุ้นเสมอก็คือมันยังไม่ทันตื่นนะมามันเรามาแบบเงียบๆมาต่อนะฮะ มาแบบเงียบๆนะ ตอดแล้วมันโดนนะ ไซส์ดี ตัวนี้ไซส์แดดเดียว ตัวเล็กนะก็ไม่เล็กมากพอดีนะ ไม่เล็กเกินไป
Okay.
นี่นะครับผม อีกหนึ่งแต้มแต้มที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวตัวนี้กินลึกนะขออนุญาตปลดปลาก่อนนะเพื่อน มาต่อกันเลยนะเพื่อน ปลาเริ่มห่างตัวแล้วแสดงว่าฝูงแตกนะฮะ ยังเหลืออุ้ยตัวผู้อีกแล้ว ตัวนี้อุ้ยสะบัดเหยื่อกระเด็นเลย อุ้ยไซส์ใหญ่ๆเบ้งๆนั่นเลยเพื่อนๆวันนี้ นี่นะฮะ
Wow.
ปลดง่ายนะตัวนี้ ที่จริงผมคิดว่าฝั่งนี้มันมันถ้ามันไม่มีตัวนะเราก็จะไปตก ฝั่งขอบๆนู่นนะอุ้ยปลาคาร์ฟ ให้มันไปก่อนผมไม่อยากโดนมัน เสียเวลามาก <laughs> กับปลาคาร์ฟเนี่ย กินก็ไม่ได้กินได้เลยแต่ผมไม่กิน แล้วอยู่นี่มันก็เป็นสัตว์สงวนด้วยนะเพื่อน เลยไม่ต้องทำเขาดีกว่าของสวยๆงามๆนะ ฝนตกนะเพื่อน แล้วคือประเด็นผม ไม่ได้เอาฝาปิดข้างกล้องมา ระวังเอาแล้วกัน โอ้ฝนลงเม็ด ปลาไม่กินเลยเพื่อน ไปแล้วโอ้โห ตัวเล็กนะอุ้ยมาช้ากว่านี้โดนไอ้ปลาคาร์ฟตัวขาวดำนี้แน่ๆเลย ตวัดขึ้นช้ากว่านี้สักหน่อยนี่คือโดนไอ้ปลาคาร์ฟนี่กินแน่ๆเลย โอ้ยไอ้ปลาคาร์ฟตัวนี้มันรอข้างล่างเลยนะเพื่อน โดนนะ ตอกทุ่นอย่างนี้ อ๋อตัวนี้ปลดง่ายนะเพื่อน ไซส์ใหญ่นะนี่นะอีกหนึ่ง อี เอ นะเพื่อนเดี๋ยวปลดก่อน ปากปลามันเล็กนะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะปลดง่ายถ้ามันกินเข้าไปแล้ว นี่นะ เก็บนะ ฝนตกนะเพื่อนๆฝนตกนะครับ ตอนนี้ ฝนลงเม็ดมาแล้ว นี่นะเออตัวนี้พอเก็บได้ พอได้นะตัวนี้ โอ้กินมิดอีกแล้ว อ๋อไม่มิดนะอยู่นี่ นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับผม ดูเพื่อนๆเห็นปลาคาร์ฟไหมอยู่ใกล้เราเนี่ย เนี่ย ลอยอยู่ข้างล่างเนี่ย มัน ตัวปัญหานะมันชอบดึงมันชอบกินเบ็ดเราแบบเผลอๆนะเพื่อน แต่เสียดายดีอยู่ที่ตัวมันไอ้นั่นนะฮะตัวมันแบบมองเห็นชัดนะ มันใกล้มาใกล้ๆเหยื่อเราเราก็ยกเหยื่อหนีนะ น่าจะเหลือแค่ฝูงตัวเล็กนะ โอ้ปลาคาร์ฟจริงด้วยเพื่อนๆ โอ้ปลาคาร์ฟจริงด้วยเพื่อนๆโอ้โห งานหยาบแล้ว โอ้ปลาคาร์ฟอีกแล้ว โอ้ยวิ่งปูดปูดเลยเพื่อน สายหน้าแปดปอนด์นะ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ขึ้นมาซะก่อน โอ้โหโอ้โห เอาครีมก่อนนะ โอ้งานหยาบแล้ว ออกมาข้างนอกเดี๋ยวหมายแตก มันไม่หมดง่ายๆนะเพื่อนปลาคาร์ฟอะ แรงมันเยอะมาก สายหน้าแปดปอนด์นะเพื่อน จบเลย อย่านะ หมดเถอะหมดเถอะนะ อุ้ยขาดนะเพื่อนเรียบร้อย อุ้ย
อุ้ย ขาดนะเพื่อนเรียบร้อย
โดนติดไปกับปากไม่น่ารีบดึงเลย อ่า โทษทีน้อง โชคดีที่ เบ็ดอยู่นี่มันมันเปื่อยตามธรรมชาติไวนะเพื่อน มันเป็นเบ็ดของญี่ปุ่นนะเพื่อนเขา เขาออกแบบออกมา ให้มันสามารถย่อยสลายได้ภายในหนึ่งอาทิตย์นะ
Okay.
ติดขอบปากนะเพื่อนไม่ได้ติดข้างในเห็นอยู่ นะเดี๋ยวขออนุญาตต่อสายก่อนเพื่อน แม่เสียดายนะ ไม่ได้ปลดออกให้น้องเลย อ่านะเพื่อนก็ต่อสายหน้าใหม่เสร็จแล้วนะเมื่อกี้สายขาดนะ แม่จริงๆแล้วมันก็จะไม่ขาดหรอกแต่ว่าผมดันไป ไปจับสายนะเพื่อนไปจับสายผมรีบเกินนะ อันนี้ยอมรับเลยผิดเองนะเพื่อน ผมรีบเกินนะฮะ ผมเลยไปดึงคว้าเอาสายมันแล้วคราวนี้ช่วงที่มันยังไม่ทันหมดพอดีมัน มันพืดออกไปทีเดียว เรียบร้อยนะดังเพี้ยเลยนะ อุ้ย อุ้ย ขาดนะเพื่อนเรียบร้อยต่อหน้าต่อตา ผมไม่ได้ห่วงอะไรเลยผมห่วงว่า กลัวว่ามันจะตายก่อนที่เบ็ดจะเปื่อยนะ แต่มันไม่น่าตายหรอกเพราะว่ามันติดขอบปากมันมันไม่ได้ติดลึกนะเขาก็ยังสามารถกินนู่นกินนี่ได้ เพราะว่าผมเคยได้นะไอ้ปลาที่แบบ ติดเบ็ดมา ก็ยังมากินเบ็ดผม มันไม่ได้หลาบได้จำเลยนะ ผมมองไม่เห็นมันนะเพื่อนๆทีแรกผมมองไม่เห็นที่แรกผมพยายามหลบแหละ ไอ้ปลาตัวนี้มันมักมัน มักจะมาวนอยู่ตรงนี้ ผมก็หลบแหละ คราวนี้มันมาจากข้างล่างนั้นเพื่อนผมมองไม่เห็น มองไม่เห็นเงามัน ผมหย่อนลงไปทีก็ว่าอยู่ทำไมจมบุ๊บเหมือนกัน ต่อแล้วนะเพื่อน โอ้มันตอกทุ่น เอาเอา มายังไงเนี่ย ไม่ทันได้เก็บสายเลย ได้มาแบบแปลกๆ นี่ฮะโอ้กี่ลึกด้วยเดี๋ยวปลดปลาก่อนนะ เวรกรรมเพื่อนฝนตกแดดออก ทั้งร้อนทั้งกลัวน้ำเข้า อะไรจะขนาดหนาด ผีเสื้อยังตกน้ำอ่ะเพื่อนคิดดู เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล้องก่อนนะเพื่อน มาเพื่อนๆแล้วก็มาตกปลาต่อกันเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่ม ซาไปแล้วนะเพื่อนฝนหยุดแล้วนะ ตกต่อดูอีกสักหน่อยนะเพื่อนถ้ามันไม่มีตัวแล้วเราก็จะย้ายหมายนะ ย้ายหมายหรือจะได้กลับบ้านไม่รู้เพราะว่าฝนมาอีกแล้วนะ เนี่ยตอนแล้วนะเพื่อน โดนนะ นี่ฮะไซส์ แดดเดียว นะฮะ วันนี้ก็ได้ปลาไปเยอะแล้วนะฮะฝนมาอีกแล้วนะเพื่อน โอ้ย ช่างแกล้งฉันเหลือเกิน นั่นเราจะลองโยนไปนู่นดูนะ ใต้ท่อนู่นนะ มันไกลอาจจะมองไม่เห็นนะเพื่อน มันไกลนะ เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะฮะ แรงแรงไอแรงโยนก็ไม่มีนะเพราะว่ามันตะกั่วมันเบานะเพื่อนเบามาก เออนั่นแหละ อ่ะตอดนะเพื่อนตอดนะ ลูกปลาเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โหบินข้ามหัวมาแล้ว <laughs> ขึ้นไปนู่นเลย โอเคเพื่อนๆไม่น่ากินแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปตกตรงนู้นนะ เอาละเพื่อนๆฝนหยุดตกแล้วได้เวลาของเราแล้ว
Okay.
ถึงโอกาสของเราแล้ว ผมจะไปตกไม้ใกล้ๆนี่แหละ เธอไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะตกไหมมันมีก้อนหนึ่งลอยมา เมฆฝนนะ ขอเตรียมอุปกรณ์กัน เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ย่อนข้างหน้าเราดีกว่า เอาโดนนะ เนี่ยไซส์มันก็จะประมาณนี้ ไม่น่ามีไซส์แบบใหญ่ๆเบ้งๆบนฝั่งนั้น นี่นะ ไซส์ก็พอดีทอดปกตินะฮะไซส์ปกติ ลงไปก็ตอดเลยตอดแรงเลยเพื่อนแบบนี้โดนนะฮะ ตอดแบบนี้ก็โดนสิครับ นี่ฮะ แต้มที่ สองของที่นี่นะ ปลดปลากัน นี่นะ กินไม่ลึกนะปลดง่าย แล้วก็เหยื่อก็ยังอยู่นะเพื่อน หย่อนอีก ต้องเป็นฝูงอ่ะ อ้าวโดนนะโอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย <laughs> ทุ่นยังไม่ได้ ตั้งเลยนะ ทุ่นยังนอนอยู่เลยนะ กินดุจริงๆ นี่นะ ไซส์เดียวกันหมดเลย ฝูงเดียวกัน ออกมาตามเก็บทุกตัว วันนี้เพราะว่า ของในตู้เย็น ปลาตากแห้งในตู้เย็นหมดแล้วนะเพื่อน เสบียงหมดเสบียงหมดนะ <laughs> เลยได้เก็บ ไปทำหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เอาไป กินส้มตำกับเพื่อนหมดเลย อ่านี่โดนอีกนะ นี่คือตัวเมียนะฝั่งนี้ แล้วช่วงนี้ก็ดีไปอย่างนะเพราะว่า ปลาตัวเมียมันวางไข่หมดแล้วนะ
Okay.
เพราะก่อนหน้านี้ผมมาเอานี่ก็คือปลาไข่เกือบแทบทุกตัว เกือบแทบทุกตัวนะผม ไม่ไข่แต่ตัวผู้นั่นแหละ <laughs> มาดูต่อนะ โอ้ยนี่ตัวผู้มาแล้วนะเพื่อน นี่ฮะตัวใหญ่มาละตัวผู้นึกว่าจะไม่มี นะฮะ อุ้ยใส่เบ้งเบ้งอีกแล้วนะ ขอบปากนะฮะ มา เหยื่อเดิมนะเพื่อนเหยื่อเดิมนี่ได้ปลาสามสี่ตัวแล้วเนี่ย อุ้ย โดนนะตัวเมียนะตัวนี้ อึ๊บ นี่กินขอบปากนี้ก็สุดยอดเลยสิ ปลดง่ายอ่ะ เหยื่อเดียวนะ <laughs> ได้ปลาสี่ห้าตัวแล้ว อ๋อตอนแบบนี้ อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้น่าจะกินลึกนะเพื่อนๆ อ๋อไม่ลึกมาก เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะเพื่อนๆรู้สึกว่ามันจะปลดนานอยู่ ฝนมาอีกแล้วเพื่อนๆเมฆก้อนใหญ่มาอีกแล้ว เอาโดนอีกนะ ฝนก็ตกปลาก็จะตกนะฮะ ปลาก็กิน อู้อู้อู้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวเลือดออก นะฮะ อุ้ยวันนี้ไม่ใช่ว่ายี่สิบกว่าแล้วเหรอเนี่ย เรียบร้อยมาอีกหนึ่งนะ นี่ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวเล็กนะฮะเดี๋ยวขอปล่อยนะตัวเล็กเล็กเกินปลาเราได้เยอะแล้ว
Okay.
ไปให้ไปโตกันเล็กจริง มันกินเห็นตัวเลย เรียบร้อยตัวนี้อยู่แล้วตัวนี้ตัวผู้ อุ้ยเกือบหลุดนะเพื่อนเกี่ยวขอบปากแบบนิดเดียวเองดูดิ ปากแหกเลย ลงไปคือกินเลย นี่กดค้างแบบนี้โดนเนี่ย ตัวผู้นะ นี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันนะเพื่อนตัวนี้ไซส์ใหญ่อีกแล้ว กินลึกอยู่มันไม่ลึกมาก ปลดปลากันนะฮะ มาเพื่อนหย่อนที่เดิมนะ เอาเอา โดนตั้งแต่เมื่อไหร่ นะฮะ มาอีกหนึ่งนะฮะ เราใส่เหยื่อใหญ่ ปลามันกินลึกไม่ได้ ปลาบูกิวอะโคตรเยอะเลย เรียบร้อยดึงเห็นผ่านวิ่งผ่านไปเลย เรียบร้อยนะเพื่อนโอ้โห ตัวหน่อยตัวมันจะท้องมันจะออกเหลืองๆนะ ถ้ามันตัวหน่อยนี่นะเหมือนตัวนี้ ท้องมันจะออกเหลืองๆ ถ้าเป็นตัวเมียนะ เดี๋ยวปลดปลากันนะฮะ มาตกต่อกันนะเพื่อน ก็จะพูดถึงไอ้ปลาตัวเล็กที่ผมปล่อยไปนะเพื่อนดูในกล้องมันอาจจะไม่ได้ เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ ดูทางสายตาแล้วก็คือมัน มันมันเล็กกว่ากันเยอะนะฮะ ผมก็เลยปล่อยนะฮะ เนี่ย อัดเหยื่อบินเลย ตัวนี้นี่เข้ามาดมเหยื่อนะเนี่ย ไปเกี่ยวจมูก นี่ฮะ อุ้ยไอเนี่ยนี่คือตัวโตขึ้นมานิดนึงมันก็จะท้องมันก็จะเหลืองๆนะแต่ถ้าตัวไหนขาววอกเลยก็คือแบบยังเล็กอยู่นะเพื่อน โอ้โห <laughs> ทิ้งลงโดดใส่เลยนะเพื่อน โธ่ นี่ฮะปลดปลากัน กินเหยื่อหายทุกตัวเลย ตุ๊บโอ้ทุลักทุเลมากเลย ไหนนี่ ที่ตั้งก็น้อยที่ยืนก็น้อยนะ อ้าวโดนนะตัวใหญ่อือหือมันเพื่อน ยังไม่ได้ปิดหน้าลอกเลย เห็นวิ่งมาโฉบเลยนะเพื่อน อู้ใหญ่มากตัวนี้ อู้ใหญ่จริงฝ่ามือ ม่วงแอเลย เนี่ยตัวผู้นะฮะ นี่ตัวเมียตัวนี้ตัวเมียตัวใหญ่นะฮะ ขออนุญาตปลดปลานะเพื่อน ฝนมาอีกแล้วเพื่อน ลองย่อนไปไกลดูผมคิดว่าข้างในมันก็จะมีตัวอยู่ คงจะได้กลับแล้วสักหน่อย ถ้าฝนตกแรงผมน่าจะได้กลับไปสรุปผลงานอยู่บ้านนะเพื่อน เมฆฝนมันมานะ มาเป็นช่วงๆ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เรายังโดนเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ฉายเดี่ยวมา เพื่อนก็ไม่ได้มาด้วย ทีมงานปลาอุปถัมภ์ ไม่ได้มานะ สาเหตุที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าอะไร เหยื่อผมเอากุ้งมาสามตัวอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ซอยมาอย่างเงี้ย ผมมาตกได้ แต่ทางนั้นนี่ตกเหมือนเอา เอาอาหารให้ปลากิน ปลานี่บอกอิ่มเลย อุปถัมภ์ปลาเพื่อนๆ มาให้อาหารปลา <laughs> ก็เลยเรียกว่าทีมงานปลาอุปถัมภ์นะ อุ้ยนู่นอะตัวลอยอยู่ข้างในนู่นอะ นู่นแหละ โอ้ เอาละเพื่อนๆก็ มาดูผลงานกันนะครับผม งานวันนี้ก็ ครึ่งถังเลยนะเพื่อนผมว่ามีสามสิบแน่นอนเดี๋ยวกลับบ้านไปผมไปนับให้ดูนะ มีสามสิบแน่นอนนะ เยอะมากแล้วก็มีแต่ไซส์เบ้งๆทั้งนั้นเลยบางตัวก็ปล่อยนะฮะ นี่นะฮะ หมายที่ผมตกวันนี้ไม่ได้ขึ้นมาหมายนี้นะหมายข้างในล้วนๆเลยนะเพื่อน
Okay.
อ่ะนะฮะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับผลงานวันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะฮะสำหรับคนที่ชอบ อ่าหย่อนทุ่นแบบผมนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ตีอะปอมตีอะปอมจะออกไปวันที่ฝนตกนั้นเพื่อน ก็ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะทริปนี้ปลากินดุมากนะ กุ้งสามตัวเอามาทำเหยื่อนะก็ไม่หมดนะเพื่อนๆบางทีเหยื่อเดียวก็กินได้ ได้สองสามตัวอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ค่อยได้เปลี่ยนนะ ฮะวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ช่อง The Bas Fishing on Tour ไปด้วยนะครับผม ก็ มีช่องทางการติดตามผลงานของผมก็มีทั้งเพจ Facebook นะฮะ YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะเพื่อนๆก็ไป กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด Follow กันไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง The Bas Fishing on Tour นะ ได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โย มาดูผลงานวันนี้นะครับผมก็นั่งพักตั้งนานเดี๋ยวจะมานับปลาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าได้มากี่ตัว
Okay.
เต็มกระแป๋งเลยนะเพื่อน โอ้โหโอ้โหลงท่อไปแล้ว มันหลายแหง หนึ่ง สอง สาม
โอ้ สี่ห้าหกเจ็ดมีท่อนี้ แปด มีตัวใหญ่เก้า สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสามต้องขอใช้ที่คีบนะเพื่อนเพราะว่ามือเป็นแผลเปียกน้ำไม่ได้
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโอ้สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าโอ้สามสิบเลยเหรอสามสิบ
สามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามสิบหกตัว นะ สามสิบหกตัวเพื่อน ได้เยอะที่สุดเท่าที่เคยตกมาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นแล้วนะผมสามสิบหกตัวสามสิบหกแต้มนะมีแต่แต้มสวยๆนะแต้มใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็ นะครับ วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้เพื่อนก็ต้องได้ไปชำแหละปลาก่อนนะครับผมแล้วก็จะเอาไปตากแดดพรุ่งนี้นะครับผมก็เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามช่อง The Bas Fishing on Tour ด้วยนะครับผมก็ฝากไปติดตามกดไลค์กด Follow เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็ขอตัวไปชำแหละปลาก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ